สวัสดีพี่ๆนะนะนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้ มาอยู่กับผมนะลุงชาละวันฟิชชิ่งนะครับผมแต่เราไม่ได้ไปตกปลาที่ไหนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรอกนะครับผม เป็นรอกที่ผมสั่งมาจากในเว็บ Lazada นะครับเอ้ยไม่เอ่อ Shopee นะครับผม ก็เป็นช่วงที่มีโปรมีส่วนลดนะครับ ผมก็สั่งมาสองตัวนะครับผม สองตัวรวมส่งแล้วอยู่ที่ห้าร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับผม ก็นี่นะครับเพิ่งแกะกล่องเลยนะ ห้าร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับผม ก็ตกอยู่ที่ตัวละสองร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นรอกผมสั่งมานะครับเป็นรอกยี่ห้อ นี่นะครับ อ่านว่า ซัว โอ ยู นะครับ Sougayilang หรือว่า Sougayilang ไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าออกเสียงแบบไหนนะครับเป็นรอกจีนนะครับผม เป็นเบอร์ สามพัน รุ่น เอ็กซ์ เอ็น อันนี้ในเป็นรุ่นของมันนะครับเนี่ย เอ็กซ์ เอ็น สามพัน นะครับ ก็ข้างกล่องไม่มีบอกรายละเอียดอะไรมากนะครับผมก็จะมีบอกแค่ว่าเบอร์ สามพัน เนี่ยใส่สายได้เท่าไหร่ อัตราหมุน เนี่ยนะครับเกียร์โรเตอร์เท่าไหร่นะครับ ก็อัตราหมุนนะครับ เป็นรอกเบอร์ สามพัน ที่ดูดูเล็กนะครับ <laughs> เล็กเหมือนเบอร์ สองพัน เลยนะครับ แต่แขนมันใหญ่นะครับผมกว้างใหญ่นะครับ อัตรา เกียร์โรเตอร์ ห้าจุดศูนย์ ต่อหนึ่งก็คือว่านี่นะครับเราหมุนเนี่ย เราหมุนอันนี้นะครับ ห้ารอบเอ้ยหนึ่งรอบนะครับ ไกด์ จะหมุนห้ารอบนะครับผมเนี่ยเราหมุนนะ หนึ่งเนี่ยนะครับสองสาม สี่ห้าเนี่ยนะครับไกด์ตัวเนี้ยมันจะ หมุนห้ารอบ อัตราเก็บสายนี่ไม่ได้บอกมานะครับ กำลังเบรกไม่ได้บอกนะครับแต่ในที่เขาขายในเว็บเนี่ยเขาโฆษณาว่าลูกปืนสิบสองบวกหนึ่งนะครับผม ก็คือว่าลูกปืนสิบสองตลับบวกกันกับอีกหนึ่งนะครับลูกปืนกันกับ ตัวล่างนี่นะครับนี่นี่นะครับ โอเค ก็เป็นเบอร์ สามพัน ที่ดูค่อนข้าง มันจะเล็กนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับผม สำหรับกิ๊กเสียงผมลองหมุนแล้วนี่นะครับ ก็ถือว่า กิ๊กเสียงก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราดูด้วยกันเลยนะครับผมดูพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะครับ <laughs> ตัวสปูลก็ เป็นโลหะนะครับ กิ๊กเสียงเป็นสปริงนะครับผม ก็ต้องดูความทนของสปริงนะครับ ว่าจะทนได้ นานแค่ไหนจะทนขนาดไหนนะครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะไปลองให้นะนะได้ดูกันนะครับสำหรับรอกตัวนี้เนาะ ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากนะครับ เบอร์ สามพัน ก็จะใส่สายหน้าตัดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ ใส่ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะครับผม ถ้า ศูนย์จุดสองห้า ใส่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ถ้า ศูนย์จุด สามศูนย์ จะใส่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ก็ผมก็สั่งมานี่ไม่ได้สั่งครับซื้อ ตัวนี้นะครับผม ข้างกล่องมันบอกว่าใส่สายได้เต็มที่ก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ จะใส่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ผมซื้อมาเนี่ยสาย ยี่สิบ ปอนด์นะครับ มันหน้าตัดมันอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า มิลนะครับผม ก็ตอนเราใช้นะครับ รอกเราก็ต้องเซตเบรกให้มัน พอดีกับสายที่เราใช้ด้วยนะครับ ล้น spool นี่คิดว่าคงไม่ล้นนะครับ แต่มันจะ ใหญ่กว่าสเปคของมันนิดนึงนะครับผม สเปคของรอก ก็ ส่วนคัน ผมก็ได้ จับคู่กับคัน นี่นะครับ อาชิโนโลคอ แปดฟุตนะครับผม อาชิโนโลคอแปดฟุตนะครับผม เวท น้ำหนักเหยื่อนะครับ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบกรัมนะครับผม ใส่สายได้แปดถึงสิบเจ็ดปอนด์นะครับผม เอ่อ ผมไปดูมาแล้วครับของ N ของยี่ห้อนี้นะ มันสิบห้าปอนด์มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ยี่สิบกว่า ผม ผมคิดว่ามันเล็กไปนะครับ หน้าตัดมัน อ่า มัน มันสิบห้าปอนด์มันรู้สึกมันจะอยู่ที่ยี่สิบ ศูนย์ เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบ ศูนย์จุด สองกว่านะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมลองไปยืนดูเปรียบเทียบที่ร้านแล้วผมก็เลยตัดสินใจ มันเป็นงานหน้าดินนะครับ ผมก็เลยเอาแบบที่มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับผม แต่ผมคิดว่าคงไม่ล้นสปูลนะครับ อาชิโน่โลคอ ก็ไม่เคยใช้นะครับผม ต้องมาลองดูนะครับ อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เออ กล่องก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากมายนะครับผม บอก มาแค่นี้เองนะครับ ไม่ได้บอกเกี่ยวกับกำลังกำลังเบรกอัตราเก็บสาย ไม่ได้บอกนะครับ น้ำหนักของรอกไม่มีบอกมานะครับ ก็วัดดวงดูครับ รอกราคาถูก <laughs> เห็นคนซื้อเยอะอยู่นะครับผม ผมดูหลายๆเว็บก็คนสั่งไปเยอะเหมือนกันนะครับ ทางร้านเขาก็ชโลมน้ำมันมาให้นะครับผม มีหยอดน้ำมันตามเฟืองตามอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยตามนี้นี่ มีหยอดน้ำมันมาให้นะครับผม น้ำมันเป็นน้ำมันหรือจาระบีไม่รู้นะครับ แต่มันเป็นมันๆนิดนึง โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปลองกันแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับ ว่ามันถ้าเราโดนปลาใหญ่หรือปลาไซส์อย่างนั้นมันจะเอาไหวไหมมันจะอยู่ไหม หลายๆอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าคนที่ใช้มันด้วยนะครับ